ตอนนี้เรากำลังเลี้ยวซ้ายนะครับ จากถนนหมายเลข12นะครับ เพื่อเข้านะครับเข้าสู่ถนนทางหลวงหมายเลข1132นะครับ1132ก็จะมีชื่อตอนว่านะครับ วังประจบนะครับ วังประจบถึง ลานทองนะครับ ครับตรงนี้ก็เป็นช่วงแรกของถนนนะครับถนนนี้เป็นถนน สองเลนนะครับวิ่งสวนทางนะครับ ก็ยังขยาย ให้เป็นความกว้างตามมาตรฐาน13 เมตรเนี่ยยังไม่ทั้งหมดยังเป็นช่วงๆอยู่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะเจอ ในช่วงของงานที่เป็นงานจ้างเหมานะครับอยู่ตรงบริเวณกม.3นะครับบวก450ถ้าจำไม่ผิดนะฮะ จนถึงกม.5บวก500นะครับ ก็ยังเป็นถนน2เลนอยู่นะครับ ตรงนี้ก็เป็นช่วงต้นก็จะเป็นบ้านแก่งหินนะครับ ในความควบคุมของหมวดวังประจบเนี่ยนะครับสำหรับถนน เส้นนี้นะครับในช่วง เริ่มจากกม.0นะครับก็คือ แยกวังประจบนะครับ จนถึงกม.ที่12 บวกเท่าไหร่โอ้โหจำไม่ได้นะเดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะครับซ้ายมือนี้เป็นที่ทำการนะครับของอบต.วังประจบ สังเกตดูไฟจะมืดเลยนะครับเพราะถนนเส้นนี้นี่ ก็ มันก็ใช้มีคนใช้เยอะนะแต่คงจะเป็นเนื่องจากโควิดด้วยนะ ในปีนี้ก็มี ได้รับงบประมาณมาทำไฟฟ้าแสงสว่างเนี่ยนะครับบริเวณที่เป็นชุมชนเนี่ยหรือเป็นทางแยกเนี่ย นะครับก็ ไม่แน่ใจว่าตอนนี้งบประมาณมาหรือยังนะครับนี่เห็นป้ายเริ่มเข้าสู่ตัวโครงการละนะครับ ของเดิมเนี่ยถนนเนี่ยนะครับมันเป็น7 on 9นะครับ ก็จะทำการนะครับขยายให้มันกว้างขึ้นก็จะเป็น ให้มันมีไหล่กว้าง2.50 เมตร นะครับผิวทาง3.50 เมตร2เลนนะครับส่วนทาง นะครับ ใช้เส้นจราจรเนี่ยนะครับเป็นตัวแบ่งทิศทางการจราจร อ๋อโอเคโอ้งานดินยังไม่จบเลยนะครับ งานดินยังไม่จบยังไม่ขึ้นโครงสร้างเลยนะครับไม่มีการฉีกไหล่ก็ ตรงนี้นี่เราอยู่บริเวณกม.ที่3นะ300-400นะครับซ้ายมือเรานี่ก็จะเป็น วัดสแกเครือนะครับ โอเคนะครับกล้องรู้สึกจะมีปัญหา มันจะหยุดบันทึกเองครับ ก็ไม่เป็นไรครับ ได้อยู่ ไม้ไอติมนะครับป้ายที่ว่าแสดงความต่างระดับของ การทางนี่ บางช่วงมันก็มีบางช่วงมันก็ห่าง ครับตอนนี้ใช้ความเร็วอยู่ที่ประมาณ110นะครับ บ้านลานเต็ง อ้าวลืมบอกเลยว่าสุดโครงการไปแล้วนะครับเมื่อสักกี้นี้ นะครับเข้าสู่ช่วงบริเวณกม.5 แล้วล่ะนะครับ เกือบจะถึงกม.6 ละ พอเปิด ไฟสูงนี่โอ้โหป้ายจราจรสะท้อนแสงน่าดูนะครับช่วงนี้เป็น เมื่อปีที่แล้วนี่เป็นโครงการเพิ่มประสิทธิภาพนะครับหน้ามาบริเวณหน้าโรงเรียน นะครับอันนี้โรงเรียนบ้าน น่าจะเป็นโรงเรียนบ้านลานเต็งนะครับ ยิ่ง นี่กมที่เท่าไหร่เนี่ยผมมองไม่เห็นเลยนะครับน่าจะเป็นกมที่7แล้วล่ะครับ ลืมบอกฮะนี่เข้าสู่บริเวณกมที่9แล้วนะครับ อันนี้โครงการเมื่อปีที่แล้วนะครับที่ขยาย ไหลแล้วนะครับเป็น7ออน13นะครับ ช่วงนี้แถวนี้นี่ก็เป็น ชุมชนนะครับ ขวามือเรานี่เป็นวัดหนองล่มนะครับกับทางแยกเข้าหมู่บ้านลานยาง ครับมันก็มีโรงเรียนบ้านหนองล่มด้วยวัดกับโรงเรียนอยู่ติดกันเลยฮะ อ้าวนี่ครับเจอป้ายโครงการแล้วนะครับตรงนี้มีงานจ้างเหมาอีกหนึ่งตัวนะครับสัญญาก็ตัวจ้างก็คือนำบริษัทนำโชคนะฮะ คือ จะเป็นโครงการต่อจากคราวที่แล้วก็คือต่อจากนี้ครับที่ขยายไปแล้วเนี่ยนะครับไปจนสุดเขตติดต่อก็คือบริเวณกม.12นะครับก็เริ่มจากกม.คราวที่แล้วมันจบที่11 200นะครับ ก็ไปกิโลเมตรเศษๆ นะครับเห็นหลักลายๆซ้ายมือนี้ก็คือที่ สุดเขตที่ขยายไปแล้วนะโครงการจะเริ่มต้นบริเวณนี้แหละครับ อันนี้เป็นคนละบริษัทกับช่วงที่เราเห็นผ่านมาเมื่อสักครู่นะครับ นี่เป็นของนำโชคนะฮะ ถ้าฝนตกจะลำบากนะเนี่ย ดินบนผิวมันเยอะเกินนะครับเนี่ย แต่ก็ยังดีที่ป้ายแสดงความต่างของคันทางนี่ ค่อนข้างถี่หน่อยนะครับ แต่ว่าไฟกระพริบหรือไฟเตือนอะไรนี่ไม่มีติดตั้งเลยโอเคนะครับสุดโครงการละ นะฮะเดี๋ยวเราวิ่งต่อไปนิดนึงนะครับเดี๋ยวกลับรถดีกว่า เดี๋ยวเราลองไปดูซิว่าป้ายที่เขาติดก่อน เตือนก่อนเข้าเขตโครงการเนี่ยนะครับเขาติดไปตรงไหนไกลไหมนะครับ โอเคครับ <coughs> อันนี้ เรากำลังวิ่งในขาที่เรียกว่านะครับขาขวาทางนะครับ ก็คือ ทิศทางก็คือจากอำเภอพรานกระต่ายนะครับ มุ่งหน้าไปที่ แยกวังประจบจังหวัดตากนะครับ เรามาดูซิว่าเขาติดป้ายจราจรเตือนเนี่ย ก่อนถึงจุดเริ่มต้นของงานเนี่ยไกลไหม นะครับเริ่มมีแล้ว นะครับเห็นแถบขาวๆนี่คือหลักกิโลเมตรนะครับเดี๋ยวลองชะลอดูก่อน โอเคตรงนี้กม.ที่13นะครับ คือจริงๆเนี่ยเขตติดต่อเนี่ยมันอยู่ที่กม.12 บวกเท่าไหร่ผมไม่แน่ใจมันทำตัวย่อยไม่ได้นะ แต่ตอนนี้เราเมื่อกี้เราผ่านหลักกม.ที่13แสดงว่าก็ ติดป้ายเตือนก่อนพอสมควรแล้วก็ป้ายเป็นแบบสะท้อนแสงดีเยี่ยมเลยนะครับ แล้วก็ไม่ทิ้งห่างกันไปนักนะครับ ถือว่าโอเคและเยี่ยมเลย นี่ครับนะฮะ ตรงนี้นะครับตรงนี้ มันจะมีป้ายแสดงเขตควบคุมอยู่นะครับก็คือเป็นรอยต่อแท้จริงแล้วเนี่ยก็คือรอยต่อของจังหวัดกำแพงเพชรกับจังหวัดตาก นะครับ นะครับจริงๆแล้วมันอยู่ตรงนี้แหละฮะนี่เขารื้อออกไปแล้วนะครับ รื้อออกไปชั่วคราวก่อนนะครับเป็นเสาตั้งโดเดอยู่ นี่ที่ขยายไปเมื่อปีงบประมาณที่แล้วนะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าหมู่ 4นะครับหมู่ 4บ้านผู้ใหญ่บ้านก็อยู่ตรงข้างหน้านี่เองนะครับ <coughs> ก็ระยะทาง 12 โลนิดๆนี่นะครับมีไฟแสงสว่างอยู่นี่แหละครับ4ดวงนี่นะฮะ ชาวบ้านก็ ขอให้ติดตั้งเพิ่มก็ ไม่แน่ใจว่าได้รับอนุมัติงบประมาณมาแล้วหรือยังนะครับ คือจริงๆแล้วมันเข้าแผนปีนี้ นะครับ ได้รับงบประมาณปีนี้แต่ว่าก็ยังไม่เห็นมีผู้รับเหมาเซ็นสัญญานะ <coughs> นะครับที่ขยายไว้ก็คือสุดละ ตรงนี้บริเวณกม. 309 บวก 200 นี่วิ่งมานี่ไม่เจอรถสักคันเลยนะครับเพราะตอนนี้ขณะนี้มันประมาณเที่ยงคืนกับเที่ยงคืนครึ่งครับ ก็ออกตอนดึกจะสะดวกกว่าครับ นี่กมอะไรเนี่ย8นะครับกม8เส้น จราจรยังสะท้อนแสงดีนะครับ แล้วก็มีรถสตัดด้วยนะครับประกอบกับมีป้ายจราจรขนาดใหญ่ก็คือโครงการเพิ่มสุขภาพหน้าโรงเรียน นะฮะ อันนี้เป็นโรงเรียนลานเต็งนะ โอ้โห ถนนมันเป็น เส้นดั้งเดิมนะครับ นี่ถึงบ้านสแกเครือละนะครับเข้าเขตโครงการจ้างเหมาเลยนะครับอันนี้ของบริษัท ฝากเจริญกิจหรือไงผมไม่แน่ใจ นะครับก็ตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่กม5บวก500นะครับอันนี้เรากำลังวิ่งย้อนนะครับย้อนส่วนหลักกม ไปสิ้นสุดนะครับหรือจุดเริ่มต้นของโครงการก็คือที่กม3บวก450นะ นี่ เปลี่ยนท่อลอดใต้ถนน นะครับเป็นถึงหน้าโรงเรียน บ้านสแกเครือละนะครับ สิ้นสุดตัวโครงการแล้วครับ บริเวณกม. 3+450 ตอนนี้ใช้ความเร็วอยู่ที่120นะครับ แล้วก็ ถึงบ้านกัน ครับกล้องก็ตัดตัวเองอยู่เรื่อยๆหน้าอบต.วังประจบครับ ก็สภาพสีตีนเส้นก็ถือว่าโอเคนะครับแล้วก็มันได้โลสตัดมาช่วยด้วยมาเสริมด้วย น่าจะเป็นรอยสตัดไม่ใช่ปุ่ม อ๋อเป็นปุ่ม360ครับ เหยียบแล้วก็รู้เลย ใช่จริงๆโอเคถึงบริเวณทางแยกแล้วครับ ไฟ มันไม่โอเคเลย ตีเส้นก็เลือนลางมาก เที่ยงคืนครึ่ง ง่วงเหมือนกันนะเนี่ย โอเคครับเดี๋ยวจบ ทางหลวงหมายเลข1132นะครับ เดี๋ยวไปถ่าย part ที่2นะครับของ ทางหลวงหมายเลข12ต่อนะครับในช่วงวิ่งขาเข้าเมืองตาก